สบายดีนอ้นองๆนักเรียนทุกคนเลยเขาประกาศมาเรียนวิชาภาษาลาวน้ำการอีคือเกาเนาะสำหรับเมื่อนี้อาจารย์ลงคลิปเดิมน,น้อยหนึ่งเพราะว่าอาจารย์เลิกเวียกท่าเนาะค่อนข้างเลิกเรียกคำเลยเนาะเพราะว่าค่อนข้างว่าช่วงนี้มีเวียกหลายแหงเพราะว่าต้องเกียมงานใส่กับปีใหม่ลาวเฮาและ บนเทียนของเขาในมื้อนี้ก็คือการผสมพยัญชนะกับสาระอาดและก่อนที่จะเข้าสู่บทเทียนใหมห่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามอาจารย์ในเด้อเพื่อจะบริภัพาิวิดีโอดีๆแบบนั้นออกและเพื่อเป็นกําลังใจให้อาจารย์เนาะและเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเข้าสู่บทเทียนใหม่น้ากันเลยกออาดกากออาดกาขอ อาดคาดขออาดคาดคออาดคาดคออาดคาดงออาดงาดงออาดงาดจออาดจ่าดจออาดจ่าดโสอาด ซาดออาดซาดออาดซาดซออาดาดยออาดยาดยออาดยาดดอาดดาดดอาดดาดต่ออา ตาดตออาตาดถออาทาดถออาทาดถออาทาดหออาทาดนออานาคนออานาค บออาดบาดบออาดบาดป่ออาดปาดป่ออ,อดาดปาดผออาดผาดผออาดผาดฝออาดฟาดฝออาด ฟาดพออาดพาดพออาดพาดฟออาดฟาดฟออาดฟาดหมออาดมาดงออาดมาดหยออาดยาด หยอาดยาดรออาดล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 าดวออาดวาดวออาดวาดหออาดหาด หออาดห่าหออาดอาดอออาดอาดหออาดหาหออาดหาาหออาดง้าหออาดน้าหออาดง่าหอ อาดยากหนออาดนาดหนออาดนาดหมออาดมากหมออาดมากหลออาดลาดหลออาดลาดหัวอาดวาด หออาดวาด และบเทเรียนของเฮาในเมื่อนี้ก็บจบเพียงครานี้เนาะเป็นจ้าไดที่ใจน้องๆหลายๆคนบอสาหรับสระอาดเป็นสระเสียงยาวเนาะมีตัวสกดก็คือดอเด็กและเป็นสระที่2ของตัวสะกดุดอเนาะและถ้าน้องใดหู้งึกว่าทูกใจวิดีโอนี้อยากให้อาจารย์ให้วิดีโอแบบนี้ออกมาอีกเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามอาจารย์เด้อและสาหรับน้องใดที่เสนอความคิดเห็นต่างๆให้อาจารย์เฮิดลิปเนาะอาจารย์ก็ต้องขอขอบใจเนาะและ บอกไว้ว่าในแผนการของอาจารย์ก็จะมีการเฮ็ดคลิปตามที่น้องเสนอมาหแหลรเนาะแต่ว่าในช่วงนี้อาจารย์ยังคาเวียกอยู่ยังมีเวลาเฮ็ดคลิปให้เนาะฉะนั้นหวังว่าน้องๆแต่ละคนจะรอถ่าน้ำกันได้และติดตามไว้เพื่อบอพาฒนบทเรียนดีๆหรือบทเรียนที่พกน้องต้องการเนาะหลังจากที่อาจารย์แล้วเวียกหลังปีใหม่มาแล้วเนาะอาจารย์จะพยายามเฮ็ดวิดีโอตามที่พกน้องต้องการให้เนาะและ บทเยียงของเขาในมื้อนี้กจ็จบเพียงเขาหนีเขาอขอัดใจ